สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องของเราก็จะมีวิธีหุงข้าวเหนียวนะครับ ทำให้ข้าวเหนียวนุ่มนิ่มคล้ายๆกับนึ่งเลยนะครับ ก็จะมีวิธีทำคร่าวๆสั้นๆดังนี้นะครับ ให้ใช้ถ้วยตวงที่มากับหม้อหุงข้าวนะครับ ให้ตวงข้าวเหนียวที่เราจะทำการหุงนะครับ ว่าจะเอากี่ถ้วยกี่กระป๋องก็เลือกตามใจชอบนะครับ ในวันนี้ผมก็เลือกเอาแค่สองกระป๋องนะครับ เพราะว่าผมทานคนเดียวนะครับ เมื่อตวงแล้วนะครับ ให้เสมอกับพอดีถ้วยตวงนะครับ แล้วก็ให้นำไปล้างน้ำให้สะอาดนะครับ จะล้างกี่น้ำก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็เอาให้สะอาดตามใจชอบแล้วกันนะครับ ซึ่งผมก็จะล้างจนน้ำใสนะครับ ถึงค่อยนำมาลงหม้อทำการหุงนะครับ ซึ่งวิธีหุงข้าวเหนียวนั้นก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ในวันนี้ก็เป็นแบบวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ในที่นี้นะครับ ในตัวอย่างนี้ผมใช้ข้าวสองกระป๋องที่แถมมากับหม้อหุงข้าวแต่ละยี่ห้อนะครับ แล้วก็ให้ผสมน้ำนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือน้ำนะครับ ที่จะทำให้พอดี ในส่วนผสมนี้ก็คือข้าวสองกระป๋องนี้นะครับ ต่อน้ำหนึ่งกระป๋องนะครับ ก็คือให้ใช้ถ้วยตวงเดียวกันนี้นะครับ เวลาตวงน้ำนะครับ นี่นะครับ ตามตัวอย่างนี้นะครับ นี่แหละคือเคล็ดลับที่ทำให้หุงได้ดีแล้วก็เป็นข้าวเหนียวที่นิ่มนวลนะครับ รสชาติใกล้เคียงกับวิธีที่ใช้นึ่งแบบปกตินะครับ แต่เป็นการใช้วิธีหุงนะครับ ในหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ เมื่อใส่น้ำแล้วนะครับ ก็ให้ใช้มือนะครับ เกลี่ยเกลี่ยให้เสมอกันนะครับ นี่นะครับ ระดับน้ำก็อยู่ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ทำการหุงนะครับ ให้ใช้เมนูหุงนะครับ ไม่ใช่เมนูนึ่งนะครับ ในเครื่องหม้อหุงข้าวไฟฟ้าก็จะมีเมนูนึ่งข้าวเหนียวอยู่นะครับ แต่เราไม่ต้องใช้นะครับ ใช้เมนูหุงนะครับ ห้ามใช้เมนูนึ่งข้าวเหนียวเป็นอันขาดนะครับ จากนั้นก็กดให้เครื่องทำงานปกตินะครับ เมื่อเครื่องสุกแล้วนะครับ ก็มาดูนี่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ข้าวเหนียวเม็ดสวยนะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับ ผมเองก็ ลองผิดลองถูกมาหลายครั้งนะครับ แล้วก็ทำตามหลายๆที่ใน YouTube นะครับ จนมาลงตัวที่สูตรนี้นะครับ ง่ายสุด ก็คือ ให้ใช้ถ้วยตวงที่มากับหม้อหุงข้าวนะครับ ตวง ข้าวนะครับ หนึ่ง กระป๋องต่อน้ำครึ่ง กระป๋องนะครับ ใช้สูตรนี้นะครับ ก็คำนวณเอานะครับ นี่นะครับข้าวเหนียว เมื่อสุกแล้วก็จะปั้นได้นะครับ ปกติก็นำไปจิ้มอะไรก็อร่อยนะครับ ซึ่งวิธีที่จะทำให้ข้าวเหนียว ดีก็ให้คนๆไปก่อนนะครับ คนเพื่อไล่ เอาความร้อนออกให้หมดก่อนนะครับ คนไปคนไปนะครับ แล้วก็จะนำมา ทำเป็นก้อนๆนี้ครับ เพื่อที่จะใส่ภาชนะ ไว้รับประทานต่อไปนะครับ นี่นะครับ ก็ จบเท่านี้นะครับ คลิปหุงข้าวเหนียวสูตรใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ค้นพบโดยบังเอิญนะครับ โดยช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ